อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งเก็บผ้าเก็บผ้า
พี่รำคาญแล้วไอ้เหี้ย
แบบมันจะเหมือนกงยูก็ไม่ใช่อ่ะมึง มันจะเป็นกงยูได้ไง ไม่ก็มันจะไม่ใช่เพราะแว่นเนี่ยแหละ
กรงอยู่
ผมไม่
โอ้โคตรหล่อเลยพี่โจถอดแว่นไหม
สาม 3 2
หล่อมาก
โอ้
1
หล่อมากพี่โชด
เรียบร้อยเลยครับ
ทำไมเพื่อนหล่อจัง
ขอล่มต่อค่ะ เลขที่ห้า
หัวกูก็ดีดอ่ะนะก็เอออะ
ได้เป่าเลยเชิญเลย
แตก อีกนะ
แต่เข้าปาก
<laughs> มานิ้ว
ให้มันแทงคอ
เฮ้ยไทยอย่างไอ้โชดเฮ้ยเขาอีกเฮ้ยเข้าหลังใกล้กูเลย
อะไรเด้อ
โอ้
ลบแทนโมแล้วเหรอ
มีคนให้กำลังใจเยอะเกินเลย
<laughs>
โอเค3
หล่อมากเข้ม
3 2 1อีกลูกหนึ่ง
ไปแค่แบบ
คือโอ้ยเมื่อกี้หล่อมาก
เอาที่
เอานั้นบังเอาร่มบังเอาร่มบังเอาร่มบัง
หล่อมาก
เอาร่มบังโคตรหล่อ โคตรหล่อเลยเอาร่มบังอ่ะ
โอเคเรียบร้อยครับ
โอ้
ก้มหน้าหล่อมากเลย
เอาซะกูคิดหนักเลยกูจะเอาร่มหรือว่ากูจะเอา
เขาใส่แว่นดีไหม
เข้าไปอีก
ไม่เอาไม่เอารูปมันจะเหมือนเพื่อนใส่แว่นดีไหม แล้วแต่เธอแล้วแต่ไม่ต้องใส่หรอกไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
ต้องหรอก
ตูม
เอาเดี๋ยวต่อไปตาเขานี่หว่า
เดี๋ยวนะมึง
ต่อ
3 2 1อีกรูปหนึ่งครับ
เอออันนั้นแหละรุ่นแบบนั้นแหละได้เลยเนี่ย
3 2 1โอเคเดี๋ยวไปหนึ่ง
เอาใหม่
ได้เอาใหม่ก็ได้อ่ะ3 2 1โอเค
บอย
โอ้ย
ต้องทำไม่ต้องเหมือนก็ได้ไง
เลขที่7อ่ะ
แค่มือเดียว
อยากเห็นอ่ะ
โย
เอ๊ะ
เดี๋ยวค่อยดูทีเดียวเดี๋ยวค่อยดูทีเดียวเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
น่ารักโอเว่นน่ารัก
น่ารักที่สุดเลยครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเท่าเมี่ยง
ว้า
ไม่รู้จะใส่
3 2
มันมีแค่นั้นอ่ะ
1อีกรูปหนึ่ง
ลูกโป่ง
3 2 1
เออ
แปดเขาแปดเขา
แปดใคร
มา
ไปค่ะ
โอ้ยต้อง
มีอะไรอีกมีอะไรให้พี่โมถืออีกมีอะไรให้โมถืออีก
มันจะแตกใส่หัวเลยเลย
ถือกล่องถือกล่อง
เธอสิเอาทั้งโบทั้งมงกุฎบ่ได้บ้าเหรอโดนตัวมึงคือเอาให้เห็นโบอ่ะ
มุมนี้ตลอดนะ
หันโบหันข้างโชว์เออแล้วเดิน
หันหลังหันหลังแล้วหันหน้า
ใช่โมต้องให้เห็นโบหันหลังหันหลังแล้วหันหน้าหันให้เห็นโบเดี๋ยวเขาเรียกแล้วโบหันมาโมหนึ่งสองสามแล้วก็หัน
เฮ้ยเดี๋ยวเกิน
ไม่หันหลังหันหลังแล้วก็หันหน้ามา
อารมณ์ขึ้นได้เหรอ
ล่มบังอ่ะเอออย่างนั้นแหละเอ
เออ
3 2 1
เฮ้ยอย่าถ่าย
อีกรูปหนึ่ง
เธอว่าพวกเราเกินจริงเกินไปไหม
ไม่เราก็น่าจะดีปกตินี่
เอาอีกรูปหนึ่งเร็ว
จริงด้วยเร็วจะเฝ้า
จะไป
มันตกแล้วเนี่ย
3 2
เอาไปเก็บเลย
มือธรรมดาไป
มอ
โม3 นิ้วเลยโม
เสาอ่ะ
1 3 2 1
มาอย่าเข้า
โอเค พี่ขอล่มอันคันหนึ่งสักคัน ยื่นมาบังกล้อง
บังกล้อง
กล้องโดนน้ำ
โอเคครับว่า3
เอาลูกโป่งไปตรงนั้น
คุยกับลูกโป่งไป
นั่งเล่นกับกล่องเนี่ย
แตกได้อยู่กับยา
ขอมงกุฎอ่ะ
แล้วทำไมห้องนึงเอาล่มไปหมดเลย
ห้องนู้น
โอเคขอบคุณมากครับ
แหมฟางแหม
กล้องวางกล้อง
ทีมเด็กถือของ3 2 1
ทำการถ่ายงาน
3 2
บังมันบัง
โอเคครับ
เหลือลูกโป่งไว้เขาอันนึง
นี่
ไปขอร่มจากตู้ห้องนั้นหน่อยได้ไหม
จับด้วยจับด้วยมันจะถึง
เขากลัวเพื่อนเพื่อนไม่น่า
เพื่อนน่ากลัว
โอ้ยอะไรล่ะโอ้ย
เฮ้ยตรงนี้
3 2 1อีกรูปหนึ่งครับ
เอาอีก
น่ารักไว้
อย่าไปทาง
ต้องทำ DIY อ่ะ
โอเค
กูคิดอะไรคิดว่า
3 2 1โอเค
เหมือนปัง
ใครจะใช้มงกุฎเอ้ยมงกุฎอีกไหม
เหมือนเพื่อนเหนือ
มงกุฎพี่อยู่ไหน พี่บอยมงกุฎเขาอยู่ไหน
เฟมไปเลย
เอาไหม
ชื่อไหน
เฟมเร็ว
นี่สีสวยกว่า
มีสีเหลืองชมพูด้วยชมพู
มาถือให้
สีตา
ถือให้
ไปขอสีเหลืองไป
เฮ้ย
สีเหลืองร่มเหรอนั่นหนึ่งถูกด้านปะวะ
เอา
โอ้ยเอาถั่ว
มันมีด้าน
มันมีด้านด้วยเหรอ
แว่นสายตาก็ต้องใส่แล้ว
ถอยหน่อยถอยหน่อยครับถอยชิดหน่อย
หยกหยกออกหน่อย
มึงเดี๋ยวค่อยแอค
3 2 1อีกรูปหนึ่ง
โคตรกวนตีนเลย
เป็นห้าเป็นแอล
โอเค
แล้วเรียบร้อยเชื่อเฟรม กูลืมลุกมึงแล้ว
3 2 1อีกรูปหนึ่ง
เผลอๆดิ
อีกรูปหนึ่งครับอีกรูปหนึ่ง
เอาไงดี
เอาเผลอเออเผลอ
เอาเท้าเท้าเท้าอย่างนี้
เออน้องครับนั่งไม่ได้
ไม่เห็นไหม
เผลอเผลอเผลอหันหน้าไปทางนู้น
โอ้ฝนเอาลองหันหน้าไปทางนู้นดิคุยกับไอ้โชว์ดิ
อย่างนั้นก็ได้แบบ
3 2 1อีกรูปหนึ่ง3 2 1โอเคเรียบร้อยครับ
กองไฟ
โอ้ยวุ้นโดนก๊อฟ วุ้นโดนก๊อฟ
อีกรูปหนึ่ง
ฉันจะทำอย่างนี้
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
ก็เหมือนกันอยู่ดีอ่ะ
คิดไม่ออก
มึงก็ท่าเดียวกันแค่มึงบิด
ไปลูก
ไม่เข้าเลยขอท้อง
ไม่ว่ากับใคร ก่อนได้ชู้ใครอ่ะ
ไม่แต่ว่า
ในกล่องอยู่ในกล่อง
ผู้ชายแบบนี้เหรอนะ
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
พี่เหรอ
เฮ้ยอย่าทำลายความมั่นใจเพื่อน
ดีมากดีมาก เซ็กซี่
ใครคะใครคะปองผม
แมน
สุดยอดเลย
ถอดป้ายถอดป้าย
ถอดป้ายออก
อยากใส่หรือเปล่า
พ่อปิดบัตรนี้เหรอ
คอเสื้อ ด้านอีกด้านอีก
ตอนแรกก็เก๊กนะแต่เหนื่อยบ่อยมา
นั่นว่าแล้ว
มันปวดแขนไง น้องครับน้องไกลเกินครับต้องเสาครับเสาเห็นไหมเสานะ
แดกแดก
3 2 1อีกรูปหนึ่ง3 2 1โอเค
ตอนแรกมีร่มนะตอนออกมาก็เริ่มมีใบไม้แล้ว
โน
เออก็ตีม
3 2 1อีกรูปหนึ่ง
เซซี่
ปวดท้องปวดท้อง โอเค
เซซี่
ปวดท้องก็ไป
โฟ
เขาลงมาถึง
เอาโฟ
ปวดแขนรู้
3 2 1อีกรูปหนึ่ง
คนสูบบุหรี่
ที่คะได้สองรูปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
บางหน้าลงอีกลงอีก เออแต่มันมองไม่เห็นอ่ะ
ไปหนึ่งนะ3 2 1โอเค
ต่อ
อยู่ที่น้องอยากได้อะเอาให้เวลาน้องเลือกเลยว่าอยากได้แบบไหน
เอาสองอันมาต่อกันเลยนะ
โอ้อันนี้ยากเลยครับ โอเคครับมา3 2 1อีกรูปหนึ่ง
ซินดี้เดินเข้าไปถือ
เฮ้ยกูจะเอาแบบกินจริงๆนะเนี่ย
Mirror mirror on the wall มีเดี๋ยว
เปลี่ยนจากแบงค์50แบงค์พันดีกว่าไหม
หนูมีแบงค์พัน
อันนี้ก็คือแบบราชินีมาขายขนมปัง
3 2
อีกอย่างอีกอย่าง
หันข้างอีกหันข้างอีกอ่ะเกียบเกียบ3 2 1
รีวิวร้านขนมปัง
ไม่ต้องอ้าปากก็ได้แบบเหมือนยิ้มยิ้มยิ้ม
อย่าพึ่งนะใจเย็น
3 2 1เอาตามองกล้อง3 2 1
สวยอ่ะ
โอเค
พรีเซนเตอร์ขนมปังต้องเข้าแหละ
ธรรมดาแหละ
ฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์
มันนี่ฟาร์มเฮาส์เป็นสนิท
อะไร
น่ารักแตกเลยอ่ะ
3 นิ้วก็ได้นะ
3 นิ้วก็ได้
มันไม่แตก
3 นิ้ว
ลงพิมพ์ที่โรงเรียนอ่ะ
น่ารักจังเลย
เหมือนไป
3 2 1อีกรูปหนึ่ง
คุยกับลูกโป่งไหมลองคุยกับลูกโป่งไหม
3 2ตาไปทางอื่น
เฮ้ยเหมือนแมวอ่ะ
ครบแล้วเหรอ
ยังค่ะ
เหลือแบงค์พัน
แบงค์พันที่23ต่อไป19 19เขาจองมี24ก็ซินดี้คนสุดท้าย
น่ารักจังเลยของหัวได้ไหมเนี่ย
3 2 1เอาตาไปทางอื่นอ่ะแบบปิดตาแล้วมองทางอื่นเงี้ย
มีแค่100 เดียว
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น3 2 1
พี่โชคเก๋ไปใกล้กล้องได้ไหม
อีกรูปหนึ่ง
โมเดลมาก
ไปเขา
สวยอ่ะ
เขาต่อลูกโป่ง
ก็ต่อไปแล้วที่ละค่ะ
3 2 1อีกรูปหนึ่ง3 2 1โอเค
ก็จะบอกว่าคนมันน่ารัก
ทำไมเพื่อนเรา
มาปอ
นั่นจังอ่ะ
เด็กคอนแวนต์ค่ะ
3 2 1แวนไหน
รถตู้ครับแวน
3 2 1เปลี่ยนท่าหน่อย
แล้วก็ไปสาว
เด็กคอนแวนต์
ต่อไปก็คอนเวิร์ต
คอนแวนต์
จากโรงเรียนไปโรงเรียนโอเคครับ3 2
จับเปียร์จับเปียร์
3 2 3 2 1มองทางอื่น
พี่สองหลายรอบเลย
นี่
มองมุมเดียว
มือขวา
มัน10 โลกดคือ3
เปียเคยเล่นเปียสายตาไปนู่นอ่ะ
ว้าว
โอเคเรียบร้อย
ถ้าเขินนี่ก็คือมีแต่เสียง
เขินกล้อง
ไอ้นี่กูนะ
มาแน่
ไม่ใช่เหรอ
วิดีบู
เราถอยนิดนึงท่าได้แล้วแต่ว่าถอยนิดนึง3 2 1อีกรูปหนึ่ง
ปากแดงแบบไม่มีแรงเดินมากเลย
ปากแดงหน้าก็ขาวๆอ่ะปากแดง
มาก
พอไปแต่งเสียหนักกว่านี้อีก
เวลาหน้าขาวหน้าลอย
มีบริการลบ
3 2 1
กับลูกมาเห็นแต่ปาก
โอเค
มองไกลมาไม่ค่อยเห็น
เหลือใครอีก
ไกลๆ
เหลืออีก3คนค่ะ
พบเลยเหรอ
เหลืออีก
คนจริงเนี่ย
คนนี้มาแนวนักเลง
อีกคนนึง
กำนัน
เอ้ย
บ้านกำนัน
มึงจิกกล้องคู่กันเหรอ
กำนันเลย
กำนัน
น้อยนั่นแหละ
มันจะแตกไหมหมด
หมอนเขากลัวมันแตกค่ะมือหมอนอย่าไป
ไม่แตกคามือเหรอ
หันหน้ามาหันหน้ามันมาหันหน้างั้น3 2 1 3 2เอาเข้าใกล้อีกเอาเข้าใกล้อีกโอเค3 2 1แล้วอีกลูกหนึ่ง3เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คิดบอกแล้วว่า
ท่าเดิมท่าเดิม
ท่าเดิมขอท่าเดิม
แตก
มึงตั้งการ์ดก็ได้นะ
ตั้งกาดก็ได้ครับเหมือนสมจิตจงโจหอ3 2 1โอเคเรียบร้อยครับ
พี่บ้าว
สามหมี
คุณอ่ะ
เออ
ถึงจะไว้ป่ะ คือกูด้วย
โอ้ตั้งแต่ ไปแล้ว ในเงิน
สามสองหนึ่ง
ในเงิน
อีกรูปหนึ่ง
โอ้ยเงินเหรอทีนี้
โอเค
โอ้เนี่ยแบบพัน
แบงค์ร้อยหายไปไหน
เอาใหม่
สับน้ำตา
ผมบังผมบังผมบัง
รวยจัด
หมดยัง
อีกคนนึงค่ะสุดท้าย
จะให้ดูรูป ดูรูปตามเวทีนะ เอาลงอีกนิดนึงอย่าบังจมูกบังปากนะโอเคครับ3 2 1อีกท่าหนึ่ง
เปลี่ยนพอไหม
ไอ้ยะ
อยากได้กระจกอ่ะ
กูก็เสียวไปทั่วเลยเด้อสู
ที่จริงมันเป็นถ้าได้กระจกไม่มีขอบจะดีมากเลย
Mirror mirror on the wall
หันไปด้านหลัง
หันหัน
โอ้โห
โอเค
ฝนจะลง
หันไปด้านหลัง
ให้มันดูเป็นกระจกอ่ะ
หนึ่งอีกรูปหนึ่ง3 2
พอใจอ่ะ
1
พอใจ
โอเค
สวยมาก
สวยอ่ะ
ตัดกล้องนะคะ ตัดนะ
เอาไป